มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ วันนี้ง่วงนอนจังเลยค่ะ เมื่อคืนกุ๋งกิ๋งนอนดึก วันนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้า พอตกตอนบ่าย กุ๋งกิ๋งก็เพลียมากเลย ตอนนี้กุ๋งกิ๋งนึกถึงนิทานเรื่องหนึ่งที่คุณแม่เคยอ่านให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องของลูกลิงที่ดึกแล้วก็ยังนั่งนั่งนอนนอนเอาแต่ดูทีวี คุณแม่มาเตือนก็ไม่ยอมฟัง พอเตือนหลายๆ ครั้งก็ไม่ยอมไปนอนสักที จนคุณแม่ต้องปิดทีวี ลูกลิงจึงต้องยอมไปนอนค่ะ พอตอนเช้า ลูกลิงง่วงนอน ทำอะไรก็ไม่มีแรง เล่นก็ไม่ไหว ทำกิจกรรมอะไรๆกับเพื่อนๆก็ไม่ได้ ลูกลิงจะทำยังไงดีนะ เราไปดูนิทานเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ ลูกลิงไม่ยอมนอน
ลูกลิงไม่ยอมนอน เรื่องโดยตุ๊บปอง ภาพโดย Na-ru ลูกลิงนอนกลิ้งทิ้งตัว ฟ้ามืดสลัวยังดูทีวี แม่เตือนก็ไม่ยอมฟัง มืดตื้อก็ยังนั่งอยู่กับที่ ขอดูอีกหน่อยนะแม่ สนุกแท้แท้ การ์ตูนเรื่องนี้ แม่เตือนสองครั้งสามครั้ง ลูกลิงไม่ฟัง แม่ปิดทีวี ลูกลิงงอนเงาหน้าง้ำ หงุดหงิดหน้าคว่ำ เข้านอนทันที ตื่นเช้างงงมึนมึน ลืมตาไม่ขึ้น หลงนั่นลืมนี่ ทั้งวันนั่งหาววอดวอด ง่วงง่วงตลอด เรี่ยวแรงไม่มี เพื่อนเพื่อนชวนเล่นตั้งเต ลูกลิงหน้าเบ้แล้วหาวสามที เพื่อนเพื่อนโดดยางเหยงเหยง ลูกลิงนั่งเซ็งหาวอีกสามที คุณครูต้องพาไปนอน ลูกลิงคออ่อน คอพับหลับฟี ไม่ได้โดดวิ่งกลิ้งไต่ ไม่ได้ปีนป่ายกับเพื่อนวันนี้ เสียดายไม่เอาแล้วล่ะ คืนนี้ลิงจะไม่ดูทีวี
คืนนี้กุ๋งกิ่งต้องรีบนอนเร็วแล้วล่ะค่ะ ไม่อยากตื่นมาแล้วงัวเงีย แล้วก็เพลียแบบลูกลิงอีกแล้ว <laughs> สัปดาห์หน้ามาพบกับรายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ่งได้ใหม่ในวันพุธ เวลา 4 โมงเย็น กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ่ง Happy World ใน YouTube และกด Follow กุ๋งกิ่งได้ที่ Facebook กุ๋งกิ่ง Happy World อยากคุยกับกุ๋งกิ่งต่อ ตามมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้กุ๋งกิ่งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ่งด้วยนะคะ